สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับ ช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2นะครับกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อผมลงคลิปต่อไป เพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับ โปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้ก็มา แนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ก็ประมาณ5ตัวนะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์มือถือได้เลยนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่1นะครับ ให้เรากดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้1วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สมัครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวต่อไปกันได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับ ให้ทุกคนกดดอกจัน878ดอกจัน33806สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้7วันนะครับ หรือ1สัปดาห์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สมัครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับตัวที่3กันนะครับ ให้ทุกคนกดดอกจัน878ดอกจัน3806สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวนี้นะครับความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้7วันเช่นเดียวกัน ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 53 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเสริมนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับจำนวน2 กิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่ 5 นะครับ ให้ทุกคนกดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่2 กิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือน ใครไม่ทันนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมหามานะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็จะมีทั้งที่สมัครได้และไม่ได้เลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันเป็นข้อมูลนะครับ ที่ผมนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ